สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกับผมเป็กเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็น ตัวอย่างข้อสอบนะครับ เรื่องของวินัยและการรักษาวินัยนะครับ อยู่ในหัวข้อของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพนะครับ อันนี้จะมีอยู่ 50 คะแนนนะครับ ในวินัยและการรักษาวินัยเนี่ย ถ้าแบ่งสัดส่วนกันแล้วเนี่ย ก็น่าจะมีอยู่สักประมาณ 10 ข้อนะครับ 10 คะแนนนะครับ ทีนี้เพื่อความไม่ประมาทเราก็ มาดูตัวอย่างกันนะครับ มันอาจจะไม่ออกตามนี้นะฮะแต่ก็ เป็นแนวทางไว้นะครับ เพื่อที่ เราจำไว้ก็ดีนะครับ ไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็จะออกประมาณนี้ครับ แล้วก็ถามนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านไปเรื่อยๆนะครับ วินัยนะครับ อาจจะออกมาตรงๆนะครับ วินัย ก็คือระเบียบแบบแผนที่ข้าราชการต้องประพฤติปฏิบัตินะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย วินัยจะหมายถึง เครื่องควบคุมพฤติกรรมของคนนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ระเบียบแบบแผน ที่ข้าราชการ ต้องประพฤติปฏิบัตินะครับ ถ้าข้ององูเนี่ยถ้าจะบอกว่าถูกทั้งข้อกอและข้อขอหรือว่า ถูกทั้งหมดหรือว่าใช่ทั้งหมดหรือว่าผิดทั้งหมด ก็น่าจะเลือกไว้ก่อนนะครับ มันอาจจะไม่ถูกทุกข้อนะครับแต่ส่วนมากแล้ว 80% เนี่ยจะถูกนะครับข้อนี้ ก็ ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ วินัยและการรักษาวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยกำหนดไว้ใน พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช 2547 นะครับ อันนี้ ก็น่าจะจำไว้นะครับ ความผิดชัดแจ้ง ความผิดชัดแจ้งคืออะไรนะครับ ความผิดชัดแจ้งนี่ มีอยู่2อย่างครับก็คือความผิด ชัดแจ้งแบบไม่ร้ายแรงกับความผิดชัดแจ้งแบบร้ายแรงนะครับ ความผิดชัดแจ้งแบบร้ายแรงนะครับที่ เห็นเลยก็น่าจะออกเป็นการละทิ้งหน้าที่ราชการในคราวเดียวกันเกินกว่า15วันนะครับโดยไม่มีเหตุผลอันควรนะครับ เกินกว่า15วันนะครับ การปฏิบัติตนอย่างไรถือว่าทอดทิ้งราชการครับ ทอดทิ้งก็คือ มา วิทยาลัย มาลงชื่อ ก็อยู่วิทยาลัยนี่แหละแต่ไม่สอนนะครับ ไม่ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ไม่ทำหน้าที่ของตน นะครับ แต่ว่าอยู่ในวิทยาลัยนะครับก็คือการทอดทิ้งนะครับ ส่วนการละทิ้งนี้ มา ทำงานมาเซ็นชื่อแต่ไม่อยู่นะครับอันนี้คือการละทิ้ง มี2อย่างนะครับ ข้อหนึ่งครับโทษทางวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีกี่สถานครับ มี5สถานนะครับ ก็คือ ภาคทัณฑ์ อะไรต่อครับ ตัดเงินเดือน ลดขั้นเงินเดือน ปลดออกไล่ออกนะครับมี5อย่างโทษที่เบาที่สุดคืออะไรครับก็คือภาคทัณฑ์โทษหนักสุดก็คือ ไล่ออก ใน5ข้อนี้มีเป็น2อย่างครับ คือโทษทางวินัยไม่ร้ายแรงกับโทษทางวินัยที่ร้ายแรง ไม่ร้ายแรงนี้มีอยู่3อย่างก็คือ ภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนนะครับ3อย่างส่วนโทษทางวินัยที่ร้ายแรงมี2อย่างคือปลดออกกับไล่ออกนะครับ ถ้าทำผิดแบบร้ายแรงแล้วมีการลดหย่อนโทษได้ ถ้าร้ายแรงเนี่ย ลดหย่อนยังไงก็ตาม อย่างต่ำต้องปลดออกนะครับ ถ้าปลดออก ยังได้บำเหน็จบำนาญต่อ แต่ถ้าไล่ออกไม่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญนะครับ ข้อนี้อาจจะออกได้นะฮะ การกระทำผิดวินัยข้อ ใดที่ไม่ต้อง ตั้งกรรมการสอบ ก็คือ ความผิดที่ปรากฏชัดแจ้ง เช่น ถูกกล่าวหาแล้วทำ ยอมรับสารภาพอย่างเงี้ยชัดแจ้งอยู่แล้วไม่ต้อง ตั้งคณะกรรมการสอบ หรือว่า ขาด ไม่มาทำงานเกินกว่า15วันในคราวเดียวกันเนี่ย อันนี้ก็ชัดๆอยู่แล้วไม่ต้องตั้งกรรมการสอบนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาโทษทางวินัยร้ายแรง ครูเชี่ยวชาญพิเศษในสถานศึกษา คือ ข้อใดคือใครครับ ผู้มีอำนาจในการพิจารณาโทษทางวินัยร้ายแรงครูเชี่ยวชาญพิเศษ ในสถานศึกษาคือข้อใดครับ ใครครับ ก็คือตอบนะครับกคศนะครับ คณะ กรรมการ ข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษานะครับ จำไว้นะครับข้อนี้ ถ้า มี วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ย ต้องให้กคศเป็นคนตัดสินเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นบุคลากรทางการศึกษา อย่างอื่นนะครับ ก็ให้อกคศนะครับ คณะอนุกรรมการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำเขตพื้นที่การศึกษานั้นๆนะครับ การอุทธรณ์คำสั่งโทษทางวินัยต้องดำเนินการภายใน กี่วันครับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่ง การอุทธรณ์นะครับคำสั่งโทษทางวินัยต้องดำเนินการภายใน ตอบ30วันนะครับข้อนี้ภายใน30วัน จะอุทธรณ์ต้องภายใน30วันครับส่วนมากจะ30วันนะครับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ถ้าถูกลงโทษทางวินัยถ้าไม่พอใจนะครับการลงโทษนั้นจะต้องดำเนินการ ทำอะไรครับ ต้องอุทธรณ์นะครับ ไม่ใช่ไปร้องทุกข์นะครับต้องอุทธรณ์นะครับ ต้องอุทธรณ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษามีอำนาจสั่งลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชา อย่างไรบ้างครับ ผู้อำนวยการนะครับ ก็มีลงโทษได้คือ ภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือน ไม่ใช่ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนนะครับลดขั้นเงินเดือนนะครับ ส่วนในกรณีที่ร้ายแรงเนี่ยต้องให้อกคสหรือว่ากคสนะครับ เป็นผู้ตัดสินนะครับ ข้อนี้นะครับโทษภาคทัณฑ์ให้ใช้เฉพาะกรณีใด ภาคทัณฑ์นี้ครับเป็นโทษที่เบาสุดนะครับต้องเป็นการกระทำผิดเล็กน้อยนะครับและมีเหตุผลอันควรลดหย่อน ซึ่งยังไม่ถึงกับต้องถูกลงโทษตัดเงินเดือนครับมันจะเป็นภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนนะครับในกรณีที่ ทำผิดเล็กน้อยนะครับ มาดูข้อนี้ครับข้อที่ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ใดเห็นว่ามีอำนาจพิจารณาการอุทธรณ์ของผู้มีอำนาจไม่ถูกต้อง และไม่เป็นธรรมให้ผู้นั้นมีสิทธิ์ดำเนินการ ข้อนี้ก็คือ สมมติว่าเห็นว่า โดนพอเราอุทธรณ์แล้วเนี่ย ยังไม่ถูกต้องยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยผู้ที่ถูกกล่าวหาผิดเนี่ย จะยังมีการดำเนินการต่อได้นะครับก็คือไปฟ้องร้องคดีต่อศาลปกครองนะครับ ยังฟ้องร้องได้นะครับ ในกรณีร้องทุกข์นะครับ ก็สามารถ ฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้นะครับแต่ ถ้า โดนให้ออกจากราชการนะครับ สามารถฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้แต่ถ้าร้องทุกข์เนี่ยให้ร้องทุกข์ต่อ อกคสเท่านั้นนะครับสมมติว่า เช่นการ ที่แบบว่า เกิดความคับข้องใจในการทำงานของผู้บังคับบัญชานะครับ ให้ทำหนังสือร้องทุกข์ต่อประธานอกคสเขตพื้นที่การศึกษานะครับ แต่ถ้ามีกรณีหนึ่งที่จะร้องทุกข์ได้คือ ร้องทุกข์ต่อศาลปกครองได้ก็คือ โดนให้ออกจากราชการนะครับร้องทุกข์ต่อศาลปกครองได้นะครับ มาดูข้อนี้นะครับ มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษานะครับหมายถึง ข้อใดนะครับตอบครับข้อกำหนดเกี่ยวกับลักษณะและคุณภาพที่พึงประสงค์ในการประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะครับ ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องปฏิบัติตามนะครับ ข้อนี้ช้อยเขาจะออกมาหลอกๆนะครับ มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาหมายถึงข้อใดหรือว่าวินัย ราชการครูหมายถึงข้อใดนะครับ ช้อยจะออกมาประมาณว่าทุกข้อความนี้จะเหมือนกันนะครับจะผิดกันตรงที่คำว่า ต้องประพฤติปฏิบัติตาม ควรประพฤติปฏิบัติตาม พึงประพฤติปฏิบัติตาม หรืององู ถูกทุกข้ออย่างเงี้ยนะครับ ให้เลือกไปที่คำว่าต้องนะครับคำว่ามาตรฐานวิชาชีพ หรือว่าจรรยาบรรณวิชาชีพหรือว่าวินัยอย่างเงี้ยครับต้องตอบคำว่าต้องประพฤติปฏิบัติตามนะครับ อย่าไปตอบควรพึงอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับต้องตอบต้องนะครับจำไว้นะครับ มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาประกอบด้วย นี่ข้อนี้ออกแน่นอนนะครับ มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษานะครับ มีอยู่3อย่างนะครับมีอยู่3มาตรฐานก็คือ 1. มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ 2. มาตรฐานการปฏิบัติงาน และ 3 มาตรฐานการปฏิบัติตน มี3อย่างถ้ากขคง ถ้ากออกมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพขอมาตรฐานปฏิบัติงานขอมาตรฐานการปฏิบัติตน ข้อ4ได้เลยครับงองูถูกทุกข้อครับ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพนะครับหมายความว่าอย่างไร นี่ข้อนี้เหมือนกันครับ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพหมายความว่าอย่างไร หมายถึงข้อกำหนดเกี่ยวกับความรู้และประสบการณ์ในการจัดการเรียนการเรียนรู้หรือการจัดการศึกษาซึ่งผู้ต้องการประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องมีเพียงพอที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพได้ นะครับ ถ้าช้อยออกมาว่า ควรมีเพียงพอ หรือสมควรนี้ไม่ใช่นะครับต้องนะครับต้องมีเพียงพอที่จะสามารถนำใช้ประกอบวิชาชีพได้ โจทย์มันก็บอกแล้วนะครับว่ามาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ เราก็ดูคำตอบว่า มันมีความรู้และประสบการณ์ ในการจัดการเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับมีหรือเปล่านะครับที่สำคัญต้องนะครับ มาตรฐานนะครับมี3มาตรฐานนะครับจำไว้นะครับคือ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ มาตรฐานการปฏิบัติงานและมาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ อันนี้มันเกี่ยวกับวินัยยังไงครับมันมีวินัยข้อหนึ่งที่บอกว่า ผู้ประกอบ วิชาชีพทางการศึกษาเนี่ยต้อง ปฏิบัติตามมาตรฐาน วิชาชีพทางการศึกษาและจรรยาบรรณนะครับ มันเกี่ยวกันอยู่นะครับ ครับเอา ก็ต่อไปนะครับ มาตรฐาน วิชาชีพครูนะครับมี3มาตรฐานเนาะ ข้อต่อไปมาตรฐานความรู้ของผู้ประกอบวิชาชีพครูมีกี่มาตรฐานครับมาตรฐานความรู้มีกี่มาตรฐานครับ มาตรฐานความรู้ มีทั้งหมด9มาตรฐานนะครับ มี9อย่างนะครับมีอะไรบ้างครับ มาตรฐานความรู้นะครับมี9มาตรฐานนะครับคือ1ภาษาและเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ใครที่ไปเรียนวุฒิครูมานะครับต้องตอบได้ครับจะเรียนแค่9วิชานี้นะครับ1ภาษาและเทคโนโลยีสำหรับครู2การพัฒนาหลักสูตร3การจัดการเรียนรู้4จิตวิทยาสำหรับครู5การวัดและประเมินผลการศึกษา6การบริหารจัดการในห้องเรียน7การวิจัยทางการศึกษา8นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา9ความเป็นครูนะครับ อันนี้มาตรฐานความรู้ มี9อย่างนะครับ มี9มาตรฐานนะฮะ ส่วนมาตรฐานการปฏิบัติงานนะครับของผู้ประกอบวิชาชีพ มี 12 มาตรฐานนะครับ มาตรฐานความรู้ของผู้ประกอบวิชาชีพครูมี 9 ส่วนมาตรฐานการปฏิบัติงานมี 12 มาตรฐานนะครับมีอะไรบ้างลองไปค้นดูนะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพครูมีกี่จรรยาบรรณครับ มี 5 จรรยาบรรณนะครับ มี 9 ข้อแต่ว่ามี 5 จรรยาบรรณ แบ่งออกได้เป็น 1 นะครับ จรรยาบรรณต่อ ใครครับ จรรยาบรรณมี 5 อย่างนะครับ จรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ 1 จรรยาบรรณต่อตนเอง 2 จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ 3 จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ 4 จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ 5 จรรยาบรรณต่อสังคมนะครับ 5 ข้อนี้นะครับต้องจำให้ดีแล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะแตกเป็นข้อสอบอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้จะถ้าใครเข้าใจตรงนี้จะได้เปรียบมากนะครับ จรรยาบรรณต่อตนเองเนี่ยนะครับผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องมีวินัยในตนเองพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพบุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการเศรษฐกิจสังคมและการเมืองอยู่เสมอ ข้อนี้นะครับข้อสอบมักจะออกมาประมาณว่าครูกฤษณะ เป็นคนที่ ศึกษาหาความรู้อ่าน หาวิทยาการใหม่ๆอบรมอยู่สม่ำเสมออะไรเงี้ยครับ ข้อนี้เป็นจรรยาบรรณต่อ จรรยาบรรณด้านไหนก็ตอบได้เลยครับเป็นจรรยาบรรณต่อตนเองถ้ามีการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอย่างเงี้ยครับเป็นจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ ส่วน2จรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับ ต้องรักศรัทธาซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อวิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพนะครับ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับ จะมีคำว่าองค์กรนะครับ มีความศรัทธาซื่อสัตย์สุจริตนะครับก็คือประพฤติตามระเบียบวินัยครับก็คือ ก็มีเป็นจรรยาบรรณต่อวิชาชีพได้นะครับ ส่วนต่อไปจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการข้อนี้มีอยู่5อย่างนะครับ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับมีอยู่5อันนะครับ ก็คือ1ต้องรักและเมตตาศิษย์นะครับให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนนะครับ โดยเสมอหน้านะครับไม่ลำเอียงนะครับ อันนี้อย่างแรกก็2ต้องอบรมสั่งสอนฝึกฝนสร้างเสริมความรู้ทักษะและนิสัยถูกต้องดีงามให้เกิดแก่ศิษย์นะครับอย่างเต็มที่นะครับ อันนี้3นะครับต้องเพื่อตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับทั้งกายวาจาและใจ4ต้องไม่เพื่อตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางสติปัญญาจิตใจอารมณ์และสังคมของศิษย์นะครับ อันนี้เช่นอย่างไรครับ ไปด่าว่าโง่อย่างนี้ไม่ได้ครับ เป็นการปิดกั้นนะครับ แล้วก็ผิดทางวินัยเลยนะครับข้อนี้ถ้าด่า ก็7ข้อ5นะครับไม่แสวงหาผลประโยชน์อันเป็นอามิสสินจ้างจากศิษย์นะครับ อันนี้ เป็นการผิดจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับ เช่นครู เอสนะครับ ครูเอส ไปสอนพิเศษนะครับตอนเย็นนะครับ แล้วเรียกเก็บ ค่าเรียน จากเด็ก คนละ20 บาทนะครับเป็นการผิดวินัยต่อ ผู้รับบริการนะครับ ที่ว่ามาแล้วนะครับจรรยาบรรณต่อตัวเองจรรยาบรรณต่อวิชาชีพจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับ ต่อไปจรรยาบรรณข้อที่4จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับ ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับอย่างสร้างสรรค์นะครับโดยยึดมั่นในระบบคุณธรรมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ อันนี้เป็น จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพเช่น มีเพื่อน อาจารย์เช่น อาจารย์ป๊อตนะครับไปขอให้อาจารย์เอสช่วยในเรื่องของ การทำแผนการสอนนะครับอาจารย์เอสก็ช่วยนะครับให้ข้อมูลอย่างนี้ครับแสดงว่าอาจารย์เอสนี้เป็นผู้มีจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับ ข้อ5นะครับจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับ ข้อนี้นะครับ พึงปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจสังคมศาสนาศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญา นะครับสิ่งแวดล้อมรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมและยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขนะครับ ข้อนี้ดูยังไงครับก็ เช่น สอนนักเรียนหรือว่า สอนนักเรียนให้ประพฤติให้ รู้จักกับเศรษฐกิจพอเพียง ให้รู้จักใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาเป็นปรัชญานะครับอันนี้เป็นจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับ ให้พ่อแม่ไปทำอย่างนี้หรือว่าเป็นการ เชิญชวนให้ออกไปเลือกตั้งอย่างนี้ครับ ก็เป็นจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับ หรือว่า เป็นเชิญชวนให้ไปทำบุญใน วาระต่างๆครับเช่นเข้าพรรษาออกพรรษาครับร่วมกับสังคมนะครับก็เป็นจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับจรรยาบรรณมี5อย่าง9ข้อนะครับ ออกแน่นอนจำให้ได้นะครับ ทีนี้ มาดูผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษามีกี่ประเภทครับ มี4ประเภทนะครับ ก็คือ 1. ครู 2. ผู้บริหารสถานศึกษา 3. ผู้บริหารการศึกษา 4. บุคลากรทางการศึกษาอื่นๆนะครับ เช่น ผู้ที่ ให้ บริการต่างๆครับหรือว่าศึกษานิเทศนะครับ ก็ใช่นะครับ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษามี4ประเภทนะครับ ตอบนะครับ มาตรฐานความรู้ของผู้ประกอบวิชาชีพครู มีคุณวุฒิตามข้อใด ข้อนี้ต้องตอบไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทางการศึกษานะครับ หรือเทียบเท่าหรือคุณวุฒิอื่นที่ทางคุรุสภารับรองนะครับ มาดูข้อนี้นะครับ ผู้มีอำนาจชี้ขาดกรณีผู้ประกอบวิชาชีพครู ประพฤติผิดจรรยาบรรณของวิชาชีพครูคือใครครับ ผู้มีอำนาจชี้ขาดกรณีผู้ประกอบวิชาชีพครูประพฤติผิดจรรยาบรรณของวิชาชีพ คือใครครับ ถ้าเกี่ยวกับ จรรยาบรรณหรือว่า ประกอบวิชาชีพอย่างเงี้ยครับ คำตอบที่ถูกก็จะเป็นคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ผู้ชี้ขาดนะครับในกรณีที่พบว่าทำความผิดจรรยาบรรณนะครับ ถ้า ข้อต่อไปนะครับ ผู้ถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู จะขอได้อีกเมื่อใดครับ ถ้าถูกเพิกถอนนะครับ 5 ปีนะครับ นับตั้งแต่ถูกสั่งเพิกถอนนะครับ ตอบนะครับตอนนี้5 ปีนะครับ ก็ต่อไปนะครับผู้ใดประกอบวิชาชีพครูโดยไม่ได้รับใบอนุญาตต้องรับระวางโทษอย่างไร สมมุติว่า มาสอน ในเทคนิคเราเนี่ยแล้ว ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูนะครับ ต้องโทษ จำคุกไม่เกิน1 ปีนะครับ หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ